มีแม่ไหมดิ
ตุ้ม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 
โอ้ตุ่มเลยว่ะเลยว่ะบู๊
โอ้
ย
โอ้
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
ยังหลายตัวนี่ไหม
นี่มันจังนี่เลยอ่ะ
แม่งเอ้ย
ป่าตาเลยพ่อเลยบังเดียว
ยังจังเลยป่า
เอ้าคือซาวแล้วประเทศนี้
โอ้ยบาดนี่
เอาบาทเดียวก็ซาวแหม
ไปแม่น้อง
เลือกว่ากองมาก่อน
ว่าสิได้ก้อยอยู่นั่นปลา
เอ้ย
ตะเพียน
โอ้ยปลานิลก็แซ่บคือกันนี่ล่ะ
อ๋อมัน
อยู่กับคนเฮ็ดดอก
มันมันซื้อมัน
โอ้บักนี้ใหญ่ดีนี่
ตำนี้ก็กำลังกินเสียเพิ่นใหญ่กว่านี้บ่บ่แบบบ่ดี
เนี่ยเนี่ยมันนั่นเนี่ยมันแข็ง
เออ
ปิ้งหวานๆติประเทศนี้
ปิ้งมันมันดีสิอืม
โตได้มาอีก
โอ้ เรมโบ้เรม
โอ้พี่น้องคือหลายแท้มื้อนี้
เรมโบ้เรมโบ้
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่พุ่น ดูเคลื่อนนี่มีแต่รุ่นนี้หลายเดี๋ยวนี้
เนี่ยว่ะ
เอ
<coughs> อยู่ให้หน้าแม่
้ย
มื้อนั้น มื้อนั้นเอาแกะท่อเรือเข้าไปบ่ บ่ได้เรือเกยตื้น
แห้งต่ำ
ไอ้ไปฉลองปีเก้าแท้พี่
นี่ไหมบักนี่ไหมยังไง้
โอ ยบักนี่ยังไง
ยกขึ้นบ่
มันก็ทบมันก็ทอนเหมือนหล่ะตอนนั้นมันสิทอกัน
เอ้า ปีใหม่เขาหยุดงานกันหมดแล้วแหม
อืม
ไม่เฮ็ดงานอยู่
เอาผู้เลี้ยงมาเลยครับ
สวัสดีครับลูกมันสิหาเรื่องก่อดอถึงเงินนี่ มันมี
<laughs>